เหมยลี่เป็นนักบาสเก่ามาก่อนค่ะ แต่จากใจที่เคยเป็นนักบาสทุกคน แล้วแบบลูกบาสลูกนี้อ่ะ ดูดิไม่มีใครสนใจเลยอ่ะ เฮ้ย มันชุดไม่ได้ทุกคนโอ้ย เดี๋ยวเหมยลี่จะทำให้ลูกบาสลูกนี้กลับมาเล่นได้อีกครั้งหนึ่งเราจะแปลงโฉมทุกคนมาล้างทำความสะอาดน้องก่อน เหมือนลูกบาสลูกใหม่ออกจากห้าง นี่ นี่ค่ะ ลูกบาสของเรา เดี๋ยวทำให้มันแห้งก่อนแล้วเราจะมาทาสีน้องกัน เริ่มลงสีต่อเลย แต่ว่าผสมสียังไงอะเหมยลี่อยากให้มันเป็นสีชมพูทุกคน อ้าว เริ่มชมพูให้อยู่นะเนี่ย เริ่มลงสีเลย พี่สวยนะว่าไปว้ายสวยสวยเดี๋ยวไปหาอะไรลองก่อนเดี๋ยวมันเปื้อนโต๊ะ มันชมพูสวยมาก เสร็จแล้วค่ะ รอผึ่งให้มันแห้งเราจะมาติดกากเพชรต่อ
ให้น้องไนเม่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ให้ตัวเอง
อุ้ย
ทำไมอ่ะ
เป็นป้าภาษาอะไรเนี่ย
ทุกคนเห็นขอบตรงนี้ไหมเหมือนที่จะไล่สีให้มันแบบว่าเข้มแล้วมันจะได้ดูแบบสวยดูแกลมทุกคน ทาสีเสร็จแล้วแต่ลืมเติมลงลูกบาสค่ะทุกคนว้าว เฮ้ย
เฮ้ย ดูดีดูใช่
ได้ ต่อไปนะคะเราจะมาติดกากเพชรรอบนี้เลยทุกคนนะอุ้ย ว้าว ใช้ความพยายามสูงมากบอกเลย กว่าจะได้แต่ละเม็ดยากมาก จะได้นอนตีไหนเนี่ย คือมันเป็นงานละเอียดอ่อนมากนะ แต่ทุกคนเห็นความสวยของน้องไหม เห็นแล้วมันใจฟูมาก คือมันติดไม่ไหวจริงๆเลยให้บริการมาช่วยเนาะ เต็มใจไหม
ครับ เต็มใจมากครับ
เต็มใจ วันที่สองค่ะ นี่คือความคืบหน้า โอ้โห กว่าจะติดได้แต่ละเม็ดใช้เวลานานมาก ใกล้ถึงครึ่งทางแล้วทุกคนนี่ โอ้โห กว่าจะเดินทางมาถึงตรงนี้ได้ใช้เวลานานมาก ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนี่ แต่คือตอนนี้เหมยลี่เหนื่อยมากทุกคนแบบปวดหลังมาก แล้วคือหน้าคือแบบ <sighs> สบู่ด้วยแม่ เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวต่อเลย วันที่สามแล้วค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะทุกคนเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วดู นี่ ปึ้ง ปึ้ง โอ้ยแสบตาแสบตา สวยไหมทุกคน เสร็จแล้วนี่ ลูกบาศก์ของเหมยลี่ทุกคน ทุกคนคิดดูจากลูกบาศก์ที่เก่าๆโทรมๆแบบไม่มีใครสนใจน้องโดนทิ้งอ่ะแล้วเหมยลี่มาเปลี่ยนโฉมเป็นลูกบาศก์ที่แบบติดแกมมากคือมันสวยมากทุกคนเหมยลี่ภูมิใจจริงๆทุกคน คือมันสวยมากดูสิ